ในแวดวงนักสะสมพระเครื่อง ทุกคนย่อมให้ความสนใจพระสมเด็จที่เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี สร้างขึ้นในสมัยท่านพำนักอยู่ณวัดระฆัง ที่เรียกว่า พระสมเด็จวัดระฆัง และรุ่นที่ท่านสร้างขึ้นแล้วนำไปบรรจุในองค์พระพุทธรูปหลวงพ่อโต พระมหาพุทธพิมพ์ วัดชัยโยวรวิหาร ที่เรียกว่า พระสมเด็จเกศชัยโย รวมทั้งรุ่นที่ท่านปลุกเสก แล้วบรรจุกรุในองค์เจดีย์วัดใหม่อมรสบางขุนพรหมที่เรียกว่า พระสมเด็จกรุบางขุนพรหมวัดใหม่อมรส ปัจจุบัน พระสมเด็จทั้งสามวัดดังกล่าว มีสนนราคาสูงถึงหลักแสน หลักล้านขึ้นไป ไกลเกินเอื้อมสำหรับผู้ที่มีปัจจัยไม่มากนัก ที่จะเช่าหามาบูชาได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือ การหาเช่าบูชาพระสมเด็จที่มีส่วนเกี่ยวเนื่องกับท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จที่สร้างขึ้นภายหลังของวัดระฆัง วัดบางขุนพรหม วัดใหม่อมรส และวัดชัยโยวรวิหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระสมเด็จ 100 ปี วัดระฆัง พศ 2515 ที่สร้างขึ้นในโอกาสครบ 100 ปี แห่งวันมรณภาพของเจ้าประคุณสมเด็จ ตรงกับวันที่ 22 มิถุนายน 2515 โดยมลเนื่องพรสุทัศน์ ผู้ริเริ่มโครงการ ได้ขอรับความเห็นชอบจากพระราชธรรมภานี รักษาการเจ้าอาวาสวัดระฆัง จึงได้เกิดโครงการขึ้น โดยใช้ชื่อว่า โครงการสร้างปูชนียวัตถุ เพื่อเป็นอนุสรณ์ครบ 100 ปี แห่งวันมรณภาพของเจ้าประคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ณ วัดระฆังโฆสิตาราม จังหวัดธนบุรี วัตถุมงคลที่จัดสร้างคือ 1. พระพุทธรูป จำลองพระประธานในพระอุโบสถวัดระฆัง 2. พระกริ่ง จำลองพระประธานยัน 3. รูปเหมือนบูชาสมเด็จโต 4. รูปเหมือนลอยองค์สมเด็จโต 5. เหรียญสมเด็จโต และ 6. พระเครื่องเนื้อผง พิมพ์สมเด็จ และพิมพ์รูปเหมือน วัตถุมงคลทั้งหมดนี้ได้จัดประกอบพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่และถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์แบบถึง 3 วาระด้วยกัน คือวาระที่ 1 วันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายน 2514 วาระที่ 2 วันเสาร์ที่ 18 กันยายน 2514 และวาระที่ 3 วันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายน 2515 นับได้ว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่พิธีหนึ่งในสมัยนั้น ปัจจุบัน พระสมเด็จ อนุสรณ์100 ปีวัดระฆัง ได้รับความศรัทธาเลื่อมใสจากนักสะสมพระเครื่องคนรุ่นใหม่อย่างกว้างขวาง จนถึงกับมีการบรรจุรายการไว้ในงานประกวดพระเครื่องมาตรฐานหลายครั้ง ที่ได้รับการสนับสนุนโดยสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ขณะเดียวกันก็ได้มีการจัดทำหนังสือเกี่ยวกับพระสมเด็จรุ่นนี้จากหลายสำนักพิมพ์ ที่ได้รับความนิยมเชื่อถือมาก คือ หนังสือ พระวัดระฆัง 100 ปี จัดทำโดย อิสราเตชะสา ในบทนำของหนังสือเล่มนี้ได้เขียนไว้ว่า ผู้เขียนมั่นใจว่า พระชุดอนุสรณ์100 ปี จะสามารถชดเชยพระสมเด็จวัดระฆังชุดแรก ที่สมเด็จท่านได้สร้างไว้อย่างแน่นอน เพราะพระรุ่นอนุสรณ์100 ปี เป็นพระที่ศึกษาได้ไม่ยาก และมีความชัดเจนทั้งประวัติความเป็นมา วัตถุประสงค์การสร้าง พิธีกรรมหลวงที่ยิ่งใหญ่ มวลสารที่เข้มขลัง และความชัดเจนในจำนวนวัตถุมงคล ส่วนเรื่องพุทธคุณจากพระรุ่นนี้ มีการเล่าสู่กันฟังอย่างต่อเนื่องว่า โดดเด่นเรื่องเมตตาค้าขาย และแคล้วคลาดเป็นที่สุด พระสมเด็จรุ่น 100 ปี วัดระฆัง ที่วงการนักสะสมพระสายนี้ได้แบ่งความนิยมไว้ดังนี้ 1. พิมพ์เศียรโต A บล็อกแรก แบ่งเป็นสองแบบคือ แบบเต็มพิมพ์ คือมีเส้นผ้าทิพย์และแบบไม่เต็มพิมพ์ คือไม่มีเส้นผ้าทิพย์ แบบเต็มพิมพ์จะมีความงดงามมาก พบเห็นได้น้อย และเป็นที่นิยมสูงสุดของพระรุ่นนี้ สนนราคากลางประมาณหลักแสนต้นกับหลักแสนกลาง ส่วนแบบไม่เต็มพิมพ์ สนนราคากลางประมาณหลักหมื่นกลางกับหลักหมื่นปลาย 2. พิมพ์เศียรโตบีเป็นพิมพ์นิยมในกลุ่มพิมพ์เศียรโต ที่มีการบรรจงกดพิมพ์อย่างสวยงาม ร้อยปาดเนื้อด้านหลัง และขอบข้างขัดแต่งเรียบแน่น ปัจจุบันเป็นหนึ่งในพิมพ์ที่นิยมพบเห็นได้น้อย สนนราคากลางประมาณหลักหมื่นต้นกับหลักหมื่นกลาง 3. พิมพ์เส้นด้าย แบ่งเป็น 3 พิมพ์คร่าวๆ ตามระดับความลึกของแม่พิมพ์คือ เส้นด้ายลึก เส้นด้ายใหญ่ และเส้นด้ายเล็ก พระทั้งสามพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ปรับแต่งจากพิมพ์เศียรโตเอ มีจุดตำหนิสำคัญจุดเดียวกัน แตกต่างกันที่รายละเอียดของพิมพ์ที่มีมากน้อยไม่เท่ากัน พิมพ์เส้นด้ายนี้เป็นพิมพ์นิยมหนึ่งที่พบเห็นได้บ่อยครั้ง เป็นที่คุ้นตาของผู้นิยมเป็นอย่างดี สนนราคาประมาณหลักหมื่นต้น 4. พิมพ์ไข่ปลาเลือน พระพิมพ์นี้จะอวบล่ำ ขอบข้างหนาพิเศษกว่าพิมพ์อื่นๆ แบ่งเป็น 3 พิมพ์คร่าวๆ คือ แม่พิมพ์ที่ 1 2 และ 3 โดยรวมแล้วจะคล้ายกัน แตกต่างกันที่บางจุดตำหนิเท่านั้น สนนราคาประมาณหลักหมื่นต้น 5. พิมพ์ซุ้มซ้อน เป็นพิมพ์ที่พบเห็นได้น้อยที่สุดของพระสมเด็จรุ่นนี้ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือ ตลอดแนวเส้นซุ้มครอบแก้ว มีลักษณะเป็นเส้นซ้อนกัน สนนราคาประมาณหลักหมื่นต้น และ 6. พิมพ์ต้อใหญ่ เป็นพิมพ์ที่มีลักษณะคล้ายกับพิมพ์เศียรโตบล็อกบีน่าจะปรัดพิมพ์มาจากต้นแบบเดียวกัน แตกต่างกันที่ตำหนิสำคัญบางจุด เนื้อออกเหลืองกว่าทุกพิมพ์ ในกลุ่มพิมพ์นิยมทั้งหมด สนนราคาประมาณหลักหมื่นต้น